สวัสดีครับสำหรับฟิสิกส์บทนำวันนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องของการประมาณค่าเนาะก็ วันนี้ โจทย์เขาบอกว่าให้เราจงประมาณค่าว่าใน1สนามฟุตบอลจะมีใบต้นหญ้าทั้งหมดประมาณสักกี่ใบอันนี้ประมาณอย่างคร่าวๆเนาะ1สนามฟุตบอล มันเป็นรูปอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> แต่ไอตัวที่มันเป็นพื้นหญ้าเขียวๆเนี่ยมันอยู่แค่ข้างในเนี้ย ซึ่ง ในประเทศไทยที่เขานิยมกัน จริงๆแล้วสนามฟุตบอลมันจะกว้างประมาณสัก50หลา ยาว ประมาณเท่าไหร่110หลาเนาะ หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าหน่วยเป็นเมตรสนามฟุตบอลที่ใช้ในไทยเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณกว้าง68เมตรยาว105เมตรนี่คือสนามหญ้าที่คนนิยม ในเมืองไทยเนาะเพราะนั้นเราเอาเลขกลมๆเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณเพราะเราจะประมาณกันแล้วกัน ก็ด้านนี้เอาเป็นสัก50เมตรแล้วกัน ส่วนด้านยาวนี้ก็คือ100เมตร อันนี้คือ สนามฟุตบอล กะแบบกะประมาณ <laughs> เพราะนั้นเราอยากรู้ว่ามันจะมีต้นหญ้ากี่ใบก็ต้องหาก่อนว่าในสนามฟุตบอลนี้มีพื้นที่สักกี่ตารางเมตร เพราะนั้น พื้นที่ของสนามฟุตบอล นะครับ จะมีค่าเท่ากับกว้างคูณยาวก็คือ50คูณ100ได้เท่าไหร่5 0 0 0 5,000 ตารางเมตร ทีนี้เรารู้ว่าอัตราส่วนเนี่ย1ตารางเมตรเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ครับ100เซนคูณ100เซนเนาะ100เซนคูณ100เซน ศูนย์อีก2ตัว 10,000 ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้น ใน1ตารางเซนติเมตรเนี่ย ประมาณเนี้ย1เซนคูณ1เซนเนี่ย คิดว่าจะมีใบหญ้าสักกี่ใบ จากการที่ ลองนึกย้อนในสนามหญ้ามันก็จะมีประมาณสักเท่าไหร่ อาจจะมีใบเดียวก็ได้ อาจจะมี3ใบ4ใบ5ใบ6ใบ7ใบ8ใบ9ใบ10ใบ15อะไรเงี้ย แต่ถ้า เราจะประมาณแบบคร่าวๆไม่ให้มัน ผิดหลักเกินไปน่าจะอยู่ที่สักประมาณสัก5ใบแล้วกัน1ตาราง ก็คือ1ต้นมาอาจจะมีหลายใบก็ได้ใช่ไหม1ต้นอาจจะมี4-5ใบก็ได้ อาจจะมีอยู่2ต้นอยู่ในที่เดียวกันผมว่า อันนี้แค่การประมาณเนาะก็เอาสัก5ใบแล้วกันเลขกลมๆ เลข5 <laughs> ไม่รู้ว่ากลมตรงไหน5ใบต่อตารางเซนติเมตรแล้วกัน เพราะฉะนั้นใน1ตารางเมตรมี ใบหญ้า เท่าไหร่ครับ5คูณ 10,000 เท่ากับ 50,000 ใบแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นใน 1 สนาม ฟุตบอล มีใบหญ้าเท่าไหร่ครับ 50,000 ใบต่อตารางเมตรเนี่ย เพราะนี่คือ 1 ตารางเมตรมีอยู่ 50,000 ใบแต่ในสนามฟุตบอลมี 5,000 ตารางเมตรก็ 50,000 คูณ 5,000 5 5 25 0 4 ตัวบวก 3 ตัว 2 3 ใบประมาณกี่ล้านเนี่ย ก็ประมาณ ค่าประมาณเนาะ250 ล้านใบอันนี้คือ ในสนามฟุตบอลนั่นเอง อันนี้แค่การประมาณเนาะก็ไม่มีอะไรแค่ลอง ฝึกคิดเล่นๆว่าเราจะประมาณค่าอะไรดีเนาะ อันนี้ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคครับขอบคุณครับ